สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับผมกับพลายเทวฤทธิ์นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางไปบ้านตะกลางนะครับผม เดินตามกันมาเลยนะครับพลายวายุกับพลายเทวฤทธิ์นะครับผม จะไปทำงานที่บ้านตะกลางนะครับ เอ๊ะอ้าว กำลังจะข้ามแม่น้ำใหญ่นะครับแม่น้ำมูลนะครับผม เป็นยังไงน่ารักไหมครับ ข้ามไปแล้วนะครับ นาหลานนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับอ๋ออ๋อไอ้ชายเดี๋ยวตาจะไปรับแยง
เดี๋ยว เพลงแบบซิพี่ลองโอเค
เอา เอารับไปเลย อ๋อ อ๋อ
โอ้ มือเลือกตีบันเก่งฉันจับมือตี โอ้
อย่ามากระซิบข้างหูดิ
แล้วก็รอดนะ โอ้ยกูมุดมันเอารถหน่อย อ๋อ
โอ้
เฮ้ยเนี่ยกลางเจ้าเนี่ยกลางเจียนะ เอาบอกจองเลย
ตอนนั้นก็
มันต้องกระบอกได้กระบอกเลย
ไปเบอร์เสริมปี แบบมนเนี่ยสีนะ
ถึงบ้านแล้ววายุได้กินน้ำแล้ว เล่นน้ำแล้ว โอ้ โอ้ วาย โอ้ย
อืมทำทำไม
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพักของวายุแล้วโอ้
ทำแบบนี้
ถ่าย มองไม่เห็น
อ้าวมาแล้วเป็นยังไงอ้าวเอามา ถึงบ้านพักแล้ว ก็เพิ่งง่ายอะไร อ้าวเดี๋ยวจะมาแล้ว
ย้อนแสงย้อนแสง ไปอีกด้านนึงดีกว่า
ไปทางนู้นแหละขายทางนู้นมาก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวไปล่ามแถวนี้แล้วให้น้องดูไหม
อะไรนะ
คุณจอมมันดูแล้ว เฮ้ย
โอ้ อายุเท่าไหร่นะ โอ้
เอาเอาเอา ให้วายุกินพักผ่อน ที่บ้านแล้ววันนี้ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามชมน้องวายุนะครับวันนี้วายุเดินทางมาทำงานแล้วนะครับได้เข้าโครงการคชอาณาจักรแล้วเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
นึกว่ามีกล้วยกล้อยให้กินนะครับ กินหญ้าเล่นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มันบะด้วยแล้ว
ไปซื้อ สิไปไหน
มา เป็นยังไงเจ้าวายุมาถึงบ้านพักแล้ว อ้าวหวัดดีลากล้องหน่อยหวัดดีครับหวัดดีครับวันเลยหวัดดีสวยหวัดดีครับเดี๋ยวครับผม ขอบคุณมากนะครับ รักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ